เฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ทำเอา Bitcoin พุ่งปรูดมาที่ 23,000 ดอลลาร์ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin และมาอัปเดตมุมมองต่างๆ ไปติดตามในคลิปนี้กันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 7 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับคลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin ในภาพ short term เนาะเพราะวันนี้มีการประกาศตัวเลขที่สำคัญเกี่ยวกับ GDP นะครับน่าจะส่งผลชัดเจนมากกว่าเมื่อวานนะทิศทางตลาดเนี่ยน่าจะชัดเจนมากกว่าเมื่อวาน น่าจะส่งผลทำให้ตกรถหรือติดดอยเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผมก็ยังใช้คำเดิมเนาะว่าจะส่งผลต่อการตกรถและติดดอยเลยทีเดียว และที่สำคัญก่อนที่จะไปอัปเดตกราฟกันเนี่ยผมก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยนะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับฟรี 25 USDT รวมถึงมีโอกาสได้เข้า Discord ฟรีด้วยนะครับ แต่ต้องเทรดโดยใช้รหัสแนะนำของผม และโอนเงินเข้าไปเทรดกันด้วยนะ เพื่อนๆสามารถส่ง UID นะครับมาให้ผมที่แฟนเพจ Facebook ได้เลย ถ้าใครที่โอนเงินแล้วเข้าไปเทรดจริงนะครับ อันนี้ผมก็เทรดเหมือนกันเนาะซึ่งก็เป็นจุดที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามเอง หรือเพื่อนๆใครที่ได้ติดตามช่องของผมเองนะครับผมก็ยังไม่ได้ปิดทำกำไรไปเลยนะ ก็ยังคง run trend อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตกราฟกันดีกว่านะครับโอเคครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กันนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมมองว่ามีโอกาสนะครับการพุ่งขึ้นมาจริงๆแล้วโซนสีฟ้าเนี่ยเป็นโซนที่ผมบอกว่ามีนัยสำคัญนะครับสำหรับใครที่มองว่าตัวเองตกรถและยังไม่มีของก็ให้เนี่ยแบ่งเงินเข้าเทรดในช่วงโซนนี้แล้วก็ช่วงโซนนี้นะแล้วก็ถ้าหลุดปลายไส้เทียนตรงนี้ใน short term เนี่ยอาจจะออกมาก่อนใครที่ได้เข้าแผนนะครับทำตามแผนนะก็ยังคงยังได้กำไรอยู่เนาะในช่วงวันนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำตามแผนเช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือวันนี้เนี่ยจะสามารถเบรกเหนือเส้น EMA 50 ได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่ต้องมารอจับตาดูนะครับจากการประกาศตัวเลข GDP นั่นเอง เพราะว่าเป้าจริงๆแล้วจากการที่นะครับจะอยู่ที่ประมาณช่วง 25,000 จนถึงช่วง 28,000 นั่นเองสำหรับมุมมองในการปรับตัวเป็นขาขึ้น แต่สิ่งสำคัญเลยใน short term ใน Time Frame Daily เนี่ยที่จะไปถึง Target 25,000 จนถึง 28,000 ได้เนี่ยใน Time Frame Daily แท่งเทียนเนี่ยจะต้องปิดเหนือเส้น EMA 50 ให้ได้ก่อน ผมถึงจะมองว่า Target ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปถึงนั่นเอง ซึ่งสิ่งสำคัญเลยมุมมองของ Bear Flag เนี่ยยังคงเป็นไปได้อยู่ก็คือมุมมองในการปรับตัวเป็นขาลง trend line สีเหลืองๆเป็นแนวต้านตรงนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน อันนี้เป็นการ fake out เหมือนอย่างในช่วงอดีตที่ผ่านมาเลยตรงนี้นะครับ และปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นมาถึงแนวต้านสำคัญของ trend line ของ Bear Flag ซะด้วยซ้ำซึ่งการขึ้นไปถึงนั้น อาจจะทำให้ร่วงลงมาต่อแบบนี้ก็ได้ มุมมองนี้ยังคงเป็นไปได้อยู่ ซึ่งมันยังไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากการเกิด Bear Flag ตรงนี้เลยนะครับ ผมมองว่ามุมมอง Bear Flag เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเอามองไว้เผื่อใจเอาไว้ด้วยนะ มันก็แล้วแต่มุมมองว่าใครมองเป็นยังไง กรณีที่ใครมองเป็นขาขึ้น Target ก็อยู่ที่ 25,000จนถึง 28,000 แค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ากราฟมันจะต้องไปทิศทางไหนนะ ก็รอสำหรับการประกาศของ ตัวเลข GDP ในช่วงเย็นของวันนี้อีกทีนึงนะครับ น่าจะส่งผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับทิศทางของตลาด ว่าจะขึ้นหรือจะลงกันแน่ เพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาเป็นการ fake out และมีแท่งเทียนพุ่งขึ้นมาอีกแท่งหนึ่งรอบหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยแท่งนี้เนี่ยโดนทุบนะครับ ช่วงก้อนนี้โดนทุบและทำให้ร่วงลงยับยับยังไม่ได้สามารถเบรกเหนือ high เดิมช่วงนี้ไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังคงอยู่ในโน้มขาลงได้อยู่นะ ยังมองที่มีโอกาสว่าจะโดนทุบจากการประกาศตัวเลข GDP ได้อยู่ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะมาเตือนเพื่อนๆเฉยๆนะครับว่าก็มองมุมนี้เรามาระวังเผื่อเอาไว้ถึงแม้ใน short term เนี่ยจะดูดีจากการปิดเหนือเส้น MA 200 week ใน Time Frame Daily ได้ก็ตามนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยยิบย่อยลงมาอีก เรายังไม่สามารถปิดเหนือเส้น EMA 50 ได้นั่นเอง ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีของผมก็มองว่าให้เพื่อนๆรอที่โซนเส้น EMA 20 นะครับ ให้รอเขากลับลงมาพักตัวสำหรับใครที่ยังไม่มีของนะ ขึ้นไปไหมรอเขากลับลงมาพักตัว มันจะอยู่ที่จุดกึ่งกลางของ bear flag พอดีเห็นไหมครับ มีโอกาสลงมา test ถึงจุดนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีของนะ จะอยู่ที่ประมาณ 21,900 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ช่วงโซนนี้เลย ซึ่งพอเรามาดูโมเมนตัมประกอบเพื่อนๆจะเห็นว่า MACD เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงนะครับ เห็นไหมภูเขาเริ่มอ่อนลงเหมือนอย่างช่วงนี้เลย อันนี้ก็เริ่มอ่อนตัวลงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำ high ที่สูงขึ้นโมเมนตัมของ RSI เนี่ยก็ปิดหลุดร่วงจากการที่พุ่งขึ้นมารอบที่2ก็คือเป็น double top อันนี้พุ่งขึ้นมาร่วงลงไปกำลังขึ้นมาเป็น double top หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันพร้อมทาง bear flag ด้วยนั่นเองก็ยังคงเป็นไปได้อยู่ทั้งหมดนะครับฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆทุกคน ส่วนเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามเราก็ได้คุยกันไว้เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็วางแผนเทรดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆไปเปิดดูในชุมชนได้เลยนะครับ ตามที่ผมได้ stream ไว้ก่อนที่ผมจะมาอัปเดตคลิปนี้เนาะผมก็วางแผนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ทำตามแผนได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ระมัดระวังถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อนๆก็ลองเอามุมมองของผมที่ผมได้บอกไปเนี่ยทั้งมุมมองขาขึ้น และมุมมองที่อาจจะเกิดการพักตัวหรือร่วงลงต่อเนี่ย ไปพิจารณาเพิ่มเติมในมุมมองของตัวเองนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถตอบได้ว่าตลาดจะไปทิศทางไหน โอเคเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับฟรี 25 USDT รวมถึงมีสิทธิ์ลุ้นรับ USDT เพิ่มเติม จากกิจกรรมที่ Bybit เนี่ยอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปเทรดกันได้เลยนะ รวมถึงมีโอกาสได้เข้า Discord ของผมด้วยนะครับ ก็ฟรีเลยนะสำหรับการเข้า Discord นี้ และที่สำคัญใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนี่ย ผมจะวางแผนเทรดไว้ในชุมชน รวมถึงอัปเดตข้อมูล Onchain ที่สำคัญ แล้วก็มี live stream บ้างบางช่วงนะครับ เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนผมได้เลย โดยการสมัคร YouTube ผ่านทางคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆสมัครสมาชิกหน้าช่องของผมได้เลยนะครับ เดือนละ 300 บาทเท่านั้น โอเคครับเพื่อนๆสิ่งสำคัญเลยการที่ Bitcoin break ขึ้นมาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สวยงามในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโอกาสจะลงมา retest เนาะที่โซน 22,000นะครับหรือประมาณ 29,500 โดยประมาณเนี่ยที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้สำหรับใครที่มองว่าตัวเองตกรถก็อาจจะรอรับที่โซนนี้นะครับเนื่องจากไปเข้าซื้อณตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงเกินไปหน่อยซึ่ง target ก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 จนถึง 28,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับมุมมองที่ใครมองเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญผมก็ได้บอกไปแล้วว่าเรามาระวังนะครับในการโดนทุบ เพราะว่าไม่รู้ว่า GDP เนี่ยจะประกาศออกมาแบบไหนเนาะการที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะขึ้นไปปิด gap โซนด้านบนนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการโดนทุบเช่นเดียวกันซึ่งแนวต้านช่วงนี้เนี่ยช่วงที่จะก่อนถึง high เดิมนะครับจะเห็นว่าเราไม่สามารถเบรกขึ้นไปถึงได้เลยนะสุดท้ายก็โดนทุบลงมาก่อนจากแนวโน้มขาลงต่างๆหรืออาจจะความกังวลต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้ยังคงเป็นไปได้อยู่จนกว่าตัวเลข GDP จะออกมาและผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนื่องจากเวลาที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงก่อนเวลาที่จะประกาศตัวเลขนั้นๆฉะนั้นแล้วเพื่อนๆเรามาระวังถึงความผันผวนไว้ให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะโดนทุบแล้วร่วงลงมาเป็น bear flag ทำ target ของ bear flag ได้อยู่อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้เรามัดระวังเฉยๆนะครับแต่ผมไม่ได้ไปขัดลาภให้เพื่อนๆตกรถนะครับโอเคเนาะเห็นไหมครับว่าก้อนนี้เห็นไหมครับก็กรอบสีเหลืองๆเนี่ยมันเป็นเหมือนการ fake out และจะมีก้อนแท่งเขียวๆอีกแท่งหนึ่งเนี่ยพุ่งขึ้นมาเหมือนพุ่งหลอกนะแต่ไม่สูงกว่า high เดิมทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือกรอบสีเหลืองๆสุดท้ายก็ร่วงลงต่อนะครับจากการวิ่งเป็น triangle หรือจะอาจจะมองเป็น falling wedge หรือ flag หรืออะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายไม่สามารถทำ high ที่สูงขึ้นได้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหวังว่าคลิปของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนแล้วก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวามันกับผมนะครับฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ